วันนี้ซื้อตัวสปริงเกอร์ฉีดน้ำตัวใหม่มานะคะ ตัวนี้เด็กๆก็สามารถเล่นน้ำได้เวลาร้อน แล้วเราก็จะมารดน้ำในผักเรา เรามาลองดูกัน บ้าเลยโย เรามาลองดูกันว่า <laughs> ผักเราจะชุ่มชื่นขนาดไหน อันนี้ลูกชายกำลังลอง <laughs> หมูหมาวิ่งเล่นสนุกสนานมาก ดูผักเรานะคะ เราก็จะเปิดไว้อย่างนี้ ให้ผักเราได้กินเลย ดู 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 ดูนะคะ มันก็จะสามารถปรับได้หลายระดับ ตัวนี้ดีมากเลย เราสามารถจะปรับตรงนี้ให้มันหมุนสวิงได้นะคะ นี่เราสามารถปรับ อันนี้มันปรับได้ จะปรับให้มันหมุนไปยังไงก็ได้ ตัวนี้ดีมากเลย รดน้ำผักก็ได้ ให้เด็กเล่นก็ได้ เป็นไง คุ้มเลยนะคะ ประหยัดเวลาด้วย เราเปิดทิ้งไว้เลย สุดยอด <laughs> รีวิว สวิงน้ำใหม่ค่ะ